Shinya Kimura ศาสดารถสร้างมือ Biker Story กับรถสร้างมือแนวอนุรักษ์นิยมของศิลปินเมทัลอาร์ตตัวพ่อนาม Shinya Kimura ภายใต้เครื่องหมายการค้า Zero Engineering รถสุดแนวที่แรงสุดของพศนี้คือดอกผลจากความพิสมัยส่วนตัวสู่ เทรนเซตติ้งที่ได้ใจคนทั้งโลกแน่นอนโก๋สยามก็สมยอมเสพเอาวิถีวินเทจนี้เข้าเต็มกกหูแถมยอดขายแบบมี ดีลเลอร์ ก็กำลังทำเงินและหนนี้ก็เป็นคิวรถสร้างมือในศัพท์แสงเสนาะว่า ซามูไรช็อปเปอร์ Shinya Kimura เกิดและใช้ชีวิตเฉกเช่นวิถีปุถุชนญี่ปุ่นมาเป็นปฐมบทก่อนก้าวสู่เวทีระดับโลกในฐานะ builder นักออกแบบสร้างรถที่มีเอกลักษณ์ในสไตล์ที่เขาชื่นชอบ และผุดเป็นช็อปรูปธรรมในนามของ Zero Engineering ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่โอซาก้า ซึ่งชื่อนี้ได้เปลี่ยนมาจากช็อปชาโบะ ที่เปิดตัวก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่ปี ด้วยรูปลักษณ์ในสไตล์ที่เรียกว่า Zero Style ที่เรียบง่าย smooth ตา มีเฉพาะชิ้นส่วนพื้นฐานที่จำเป็นเท่านั้น และมักเน้นโชว์เนื้อแท้ของ Material ไม่เน้นงานโครเมียม หรือชิ้นส่วน cover อะไรที่ดูเลอะเทอะ ส่วนต้นเฟรมแบบหลังแข็งคอหงถูกจับคู่กับโช้คอัพหน้าแบบตะเกียบสวิง สปริงเดอร์ บนล้อแบบซี่ นี่คือชิ้นส่วนพื้นฐานที่รถของ Zero Style เลือกสรร ในขณะที่เครื่องยนต์ยังคงพิสมัยเครื่องยนต์เสื้อเหล็กของ Harley Davidson รุ่นก่อนปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็นขุมพลังขับเคลื่อน ทว่า Zero Style เน้นประกอบสร้างด้วยมือ และมีการเก็บงานชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างประณีต สวยงาม น่าหลงไหล และรถทุกคันที่เขาสร้าง ก่อนจะส่งถึงมือลูกค้า เขาจะเป็นผู้ทดสอบมันด้วยตัวเอง และถึงจะเป็นรถรุ่นเก่า ทว่าเมื่อมันผ่านการสร้างสรรค์พัฒนาออกจาก Zero Engineering รถทุกคันจะดูสดใหม่ เหมือนเพิ่งถอยออกมาจากห้าง แตกต่างจากภาพลักษณ์โดยรวมที่ดูโบราณ ในปี สองพันสอง Kimura ใช้เวลา ยี่สิบห้า ปี พิสูจน์ตัวเองบนเส้นสายสองล้อ และสบช่องเปิดรายการผลิตเจาะไข่แดงอเมริกันชน Zero Engineering เปิดช็อปใหม่ที่เนวาดา ลาสเวกัส สร้างรถสร้างชื่อในแบบที่เขาถนัด เขาใช้เวลา สองถึงสาม ปี เพื่อขยับดีกรีกูรูจนติดท็อป สิบ นักสร้างรถชื่อดังของอเมริกา Kimura ยังคงชูแนวความคิดซามูไรชอปเปอร์เป็นเรือธง ปี สองพันห้า Kimura ได้รับการติดต่อให้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Biker Build Off Reality สร้างรถชื่อดังทางช่อง Discovery Channel ซึ่งเขาปะทะกับโจมาตินแห่ง Martin Brothers โดยสร้างรถจักรยานยนต์ในแบบตัวเอง โดยใช้เวลาเพียง สิบ วัน และต้องขี่คู่กันไปโชว์ตัวณงานไบค์ที่พาล์มสปริงเพื่อให้ประชาชนที่ร่วมงานในวันนั้นได้โหวตเลือกมอเตอร์ไซค์ที่เขาชื่นชอบ ซึ่ง Kimura ก็แพ้ไปไม่กี่คะแนน ทว่ารูปลักษณ์ในแบบ basic basic นี้กลับส่งให้เขาและ Zero Engineering ดังเป็นพลุแตก หลังเทปออกอากาศได้ไม่นาน
Heads-up display.
ในปีสองพันแปด รถ Zero Star
Preferences from home interface.
การติดต่อให้สร้างรถเพื่อใช้ประกอบในภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Iron Man ของ Marvel Comics ปัจจุบัน Zero Engineering เปิดสตูดิโออีกแห่งหนึ่ง ชื่อ Chabott Engineering ในอาซูซา แคลิฟอร์เนีย ยังคงสร้างมอเตอร์ไซค์ Zero Star ออกจำหน่าย เคียงข้างช็อปทั้งสองแห่งทั้งในญี่ปุ่นและลาสเวกัส โดยคาดว่าถึงปัจจุบัน Kimura สร้างรถออกมาร่อนบนถนนมาแล้วกว่า สองร้อย คัน โดยยังคงใช้เครื่องยนต์ของ Harley Davidson รุ่น Shovelhead กับเพิ่มลายของเครื่องยนต์ Evolution และ Sportster ปี สองพันหก Kimura เริ่มผันตัวเองมาสร้างรถของเขา ทว่าปรับมันก็สู่งานที่เป็นศิลปะ สำหรับชิ้นงานที่สร้างขึ้นจะอ่อนช้อยและวิจิตรไม่เหมือนใคร เขาใช้ค้อนต่างพู่กัน และใช้แผ่นอลูมิเนียม เหล็กต่างผืนผ้าใบ แน่นอนมันไม่ส่งผลเรื่องการตลาดแน่นอน เพราะรถทุกคันจะใช้เวลาในการสร้างสรรค์ที่นานพอดู ซึ่ง Kimura เองคงไม่สนใจ และแทบไม่ต้องไปคิดหาคำตอบให้เสียเวลา ทว่ากลับเปรยออกมาว่า ตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นวันนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนในฐานะคนสร้างรถ ผมมองว่านี่คืองานศิลปะ ศิลปะของผมอาจจะสำเร็จหรือล้มเหลว ตอนนี้ยังเร็วไปที่จะพูด อนาคตเท่านั้นที่จะเป็นผู้บอกเล่า บางทีเราอาจจะต้องรอนานถึงสิบปี